ดราม่าซีเกม กัมพูชาซิวทองขนไก่ทีมผสม เพราะไม่ให้ 5 ชาติส่งแข่งขัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เหรียญนี้ไม่ให้คนเก่งเล่น ดราม่าซีเกม กัมพูชาคว้าทองแบดมินตันทีมผสม เพราะไม่ให้ 5 ชาติลงแข่งขัน กลายเป็นกระแสทันทีสำหรับการแข่งขันแบดมินตันประเภททีมผสมในซีเกม 2023 ที่เจ้าภาพกัมพูชา สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองไปได้สำเร็จหลังเอาชนะเมียนมาไปอย่างสุดระทึก 3-2 คู่ อย่างไรก็ดีการคว้าแชมป์ครั้งนี้ของกัมพูชา มาจากการที่เจ้าภาพไม่อนุญาตให้ไทยและอีก 4 ชาติ คือมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม และสิงคโปร์ ซึ่งถือเป็นชาติที่มีนักแบดมินตันชั้นนำของโลกร่วมแข่งขันในประเภทนี้ นอกจากนี้แบดมินตันทีมผสมถือเป็นครั้งแรกที่มีการชิงเหรียญทองในซีเกมด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการที่กัมพูชาบรรจุการแข่งขัน และออกกฎกรณีพิเศษก็เพื่อหวังคว้าเหรียญทองให้ได้ ท่ามกลางคู่แข่งขันอีกแค่ 4 ชาติ ได้แก่ เมียนมา บรูไน ติมอร์ตะวันออก และลาว ฟิลิปปินส์ไม่ส่งแข่ง โดยให้เหตุผลว่าเปิดโอกาสให้ชาติที่ไม่ใช่ชาติชั้นนำได้พัฒนากีฬาแบดมินตันนั่นเอง สำหรับการแข่งขันแบดมินตันในซีเกม 2023 ยังเหลือให้ชิงชัยอีก 7 เหรียญทอง ในประเภทชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว ชายคู่ หญิงคู่ คู่ผสม ทีมชาย และทีมหญิง ซึ่งทัพขนไก่ไทยมีลุ้นทองทั้งหมด เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของประเทศอาเซียนประเทศที่ไม่ได้ลงแข่งกันบ้างนะครับ ความคิดเห็นแรกครับ เป็นวิธีการของประเทศที่ยังไม่พัฒนา อย่าเรียกว่าซีเกม เพราะต้องมีอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ประเทศไทย และเวียดนามด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ตอนนี้ในซีเกม 2023 ไม่น่าเชื่อว่ายังมีประเทศที่มีความคิดไม่พัฒนาขนาดนี้ มีแต่ผู้นำของพวกเขาเท่านั้นที่หน้าใหญ่ แต่ไม่มีอะไรสำหรับประเทศของพวกเขา ขอให้โชคดีกับความคิดโง่ๆนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ นี่คือเหตุผลที่พวกเขาไม่ต้องการให้อินโดนีเซียแข่งแบดมินตัน พวกเขาต้องการชนะ พวกเขาสร้างกฎของพวกเขาด้วยว่าใครชนะประเทศตลก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ยินดีด้วย แต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สปิริตกีฬาที่ดีที่สุดของอาเซียน บางทีมันอาจจะดีกว่าสำหรับเจ้าภาพที่จะจัดการแข่งขันดังกล่าวเปิดเฉพาะประเทศเหล่านั้น หากเจตนาคือการหล่อเลี้ยงความสามารถของหนุ่มสาว ความคิดเห็นต่อมานะครับ คุณจะภูมิใจกับชัยชนะของคุณได้อย่างไร ในเมื่อประเทศที่มีระดับสูงกว่า เช่น ประเทศไทย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม และฟิลิปปินส์ไม่ได้รับอนุญาตให้ลงแข่งในงานนี้ ช่างเป็นความคิดที่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ถ้ามันเป็นการพัฒนาแบดมินตันสำหรับประเทศจริงๆแล้ว พวกเขาควรทำให้เป็นนิทรรศการและไม่นับเหรียญในเหรียญมันไม่ใช่การแข่งขันจริงๆ เมื่อ 5 ประเทศไม่อนุญาตให้เขาร่วมแข่งชิงเหรียญทอง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ผมคิดว่ากีฬาซีเกมทุกชาติอาเซียนควรมีสิทธิ์เข้าร่วมกัมพูชากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ และประเทศของคุณจะภูมิใจกับชัยชนะที่ไม่ยุติธรรมได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อมานะครับ ประวัติศาสตร์ของการห้ามชาติอื่นจากการแข่งขัน เป็นความคิดที่แปลกๆ ความภาคภูมิใจอยู่ที่ไหน ความคิดเห็นต่อมานะครับ มี 11 ประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันซีเกม ช่วยบอกเหตุผลในการจัดการแข่งขันแบดมินตันในซีเกมนี้ 5 ประเทศได้ไหม ความคิดเห็นต่อมานะครับ หลังจากที่พวกคุณแบนประเทศอื่นจากการแข่งขัน คุณยังกล้าพูดว่ามันคือซีเกมอีกเหรอ ความคิดเห็นต่อมานะครับ วิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนานักกีฬารุ่นเยาว์คือการปล่อยให้พวกเขาแข่งขันกับคนที่ดีกว่าในเกมเพื่อรับทั้งประสบการณ์และความมั่นใจ แล้วพยายามที่จะเอาชนะพวกเขาด้วยตนเองด้วยความภาคภูมิใจมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นซีเกมที่อัปยศที่สุดที่เคยมีมาเลย ห้ามประเทศที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองลงแข่ง แถมกีฬาบางประเภทก็ซื้อตัวต่างชาติมาแข่งแทน ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันไม่คิดว่านี่คือวิธีที่ประเทศก้าวหน้าในการกีฬา แต่ในกรณีนี้เหรียญนั้นสำคัญกว่า ฉันแปลกใจที่พวกเขาไม่ได้ทำเช่นนี้สำหรับงานอื่นๆ บางงาน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ